สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับวันนี้เราอยู่ในห้องสตูดิโออีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับของพระเจ้า ข้อได้เปรียบของการมีห้องสตูดิโอก็คือเสียงจะเงียบนะฮะทุกอย่างก็จะชัดเจนนะเรามาปรับแสงต่างๆควบคุมได้ทุกอย่างพูดง่ายๆแต่ถ้าเกิดไปจัด outdoor ข้างนอกนะครับบ่อยครั้งบางทีผมไปต่างจังหวัดไปจัด outdoor ข้างนอก พี่น้องครับแสงก็ควบคุมไม่ได้เสียงก็ควบคุมไม่ได้พี่น้องครับบางทีก็มีเสียงอื่นๆเนี่ยเข้ามาปะปนนะแสงบางทีต้องอาศัยนะดวงอาทิตย์นะช่วงแดดจ้าออกมาก็แสงก็โอเคแต่พอช่วงที่แบบมีเมฆมาบังดวงอาทิตย์แสงก็หายไปนะก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบนะครับกับการมีชีวิตในแต่ละวันนะครับถ้าเราอยู่ในการควบคุมที่มาจากพระเจ้าทุกอย่างก็จะโอเคแต่ถ้าเกิดเราควบคุมตัวเองพี่น้องครับเขาเรียกว่าคิดเองเออเองสรุปเองเนี่ยมันก็จะไม่โอเคเพราะมนุษย์มีแต่เนื้อหนังความคิดเราก็นำไปสู่การงานเนื้อหนังพี่น้องครับเพราะฉะนั้นทำไมพระเจ้าต้องการเราเข้ามาอยู่ในความคิดของพระองค์เข้าไปอยู่ในวิถีของพระเจ้ามันพระคำพระเจ้าแต่ละข้อแต่ละตอนเลยสำคัญมากสำหรับคริสเตียนถือได้ว่าเป็นคู่มือนะครับในการมีชีวิตในแต่ละวันเรียกว่าทุกวันทุกวินาทีเลยทีเดียวพี่น้องครับเพราะจะต้องอยู่กับพระคำพระเจ้าใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพราะวันหนึ่งนั้นเราไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในสถานการณ์ทางในครอบครัวในที่ทำงานหรือแม้ระหว่างการเดินทางถ้าเราอยู่กับพระคำพระเจ้าตลอดพี่น้องครับพอมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นปุ๊บเราก็นึกถึงพระคำพระเจ้าก็จะเกิดการยับยั้งชั่งใจเกิดสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะครับวันนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับเรามาถึงสุภาษิตบทที่สองนะผมแบ่งปันหนุนใจพี่น้องนะในสุภาษิตบทที่หนึ่งไปแล้วนะครับอาจจะไม่ทุกข้อนะครับจะดึงมาบางข้อบางคำเท่านั้นเองนะครับวันนี้ดูด้วยกันพี่น้องครับในสุภาษิตบทที่สองก็จะพูดถึงรางวัลของการแสวงหาปัญญา เราดูด้วยกันตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกนะครับก่อนอื่นผมจะอ่านให้พี่น้องฟังก่อนนะครับ บุตรชายของเราเอ๋ยถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้ากระทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อรับปัญญาและเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจเออถ้าเจ้าร้องหาความรู้และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงินและสาะหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้นั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้าเพราะพระเจ้าประทานปัญญาความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์แหมชัดเจนพี่น้องครับอย่างน้อยในหกข้อนี้ก็มีข้อคิดเยอะแยะมากมายพี่น้องครับที่จะหนุนใจเราทั้งหลายทุกคนซึ่งเป็นประชากรพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าขึ้นคำว่าบุตรชายของเราเอ๋ยพี่น้องสตรีบางคนว่าทำไมไม่ขึ้นบุตรีของเราเอ๋ยนะฮะพี่น้องก็จะต้องทำความเข้าใจพี่น้องครับในยุคคัมภีร์นะฮะพี่น้องการเป็นชีวิตของ พี่น้องอิสราเอลนะครับส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นจุดเด่นนะฮะของครอบครัวนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ต้องสืบทอดนะหลายสิ่งหลายอย่างแม้แต่บุตรหัวปีก็ดีพี่น้องครับและที่ให้ความสำคัญเพราะว่าผู้ชายจะอยู่นะกับพ่อแม่นะแต่งงานก็นำนะครับผู้หญิงเข้ามาก็ทำให้ครอบครัวนี้ขยายขึ้นแต่ผู้หญิงแต่งออกพี่น้องครับทำให้ครอบครัวเล็กลงมีปัญหาตามมานะฮะพี่น้องก็นี่ในภาพนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยก็จะให้ความสำคัญมากกว่าผู้หญิงในยุคพระคัมภีร์แต่ในยุคของเราขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าให้ความสำคัญเราทุกคนเท่ากันอยู่แล้วพี่น้องครับเพราะเมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็สถิตกับทุกคนพระเจ้าให้ความรู้ความเข้าใจผ่านพระคำพระเจ้าเราทุกคนมีสิทธิ์อ่านแม้แม้ว่าจะเป็น ลูกเด็กเล็กแดงน่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายพี่น้องครับจะเป็นผู้สูงวัยก็แล้วแต่เราทุกคนมีสิทธิ์อ่านเราทุกคนมีสิทธิ์นมัสการพระเจ้านะครับมาดูกันพี่น้องครับถ้าเจ้ารับคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับเจ้า พระเจ้าต้องการเราสะสมคำบัญชาหรือพระดำรัสพระเจ้าไว้กับเราจริงๆแล้วต้องไว้ในใจพี่น้องครับการสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจพี่น้องครับชีวิตเริ่มต้นจากใจพี่น้องครับและทุกคำที่ออกจากปากก็มาจากใจลองนึกดูนะฮะเมื่อเรามีถ้อยคำพระเจ้าอยู่ในใจเวลาเราพูดเราหนุนใจเราร้องเพลงเราอธิษฐานนะก็กอบไปด้วยนะครับพระคำพระเจ้าที่ หลั่งออกมาจากใจของเราพี่น้องครับและไม่พอพี่น้องครับก็ทำหูใจ ให้พึงเพื่อรับปัญญาพี่น้องครับคือทุกครั้งที่มีโอกาสได้ฟังคำเทศนาคำหนุนใจผ่านพระวจนะพระเจ้าเราต้องตั้งใจฟังพี่น้องครับเพราะไม่บังเอิญนะพี่น้องในแต่ละคนที่พระเจ้าเร้าใจให้แบ่งปันนะฮะหรือนักเทศบางคนที่พระเจ้าตรัสผ่านเขาพี่น้องครับหรือแม้แต่เราอ่านพระคำพระเจ้าด้วยเสียงเราเองพระเจ้าก็ตรัสว่าก็ทำหูใจพึงเพื่อรับปัญญาและเอียงใจเข้าจะเข้าหาความเข้าใจพี่น้องครับเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจขอบคุณพระเจ้านะครับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าที่ทรงสถิตกับเราเราก็ทูลขอต่อพระเจ้าที่จะขยายความเข้าใจขยายความรู้ให้เราเข้าใจมากขึ้นเพื่อทุกอย่างที่เราอ่านสะสมไว้ในใจนั้นพี่น้องครับเราสามารถนำมาใช้ประยุกต์ใช้อย่างถูกต้องเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าในข้อที่สามบอกว่าเออถ้าเจ้าร้องหาความรู้และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงินและสาหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้พระเจ้าเปรียบเทียบนะครับในข้อที่สามข้อที่สี่นะถ้าเราเองพี่น้องครับเจอขุมทรัพย์เราพยายามขุดนะพยายามหาเราดูหนังหลายเรื่องใช่ไหมครับเขาพยายามเหลือเกินนะที่จะตามหาขุมทรัพย์ต่างๆถึงแม้ว่ามันจะอันตรายก็ตามแต่ทุกคนมุ่งเป้าไปที่ขุมขุมทรัพย์ต่างๆเหล่านั้นเช่นเดียวกันพี่น้องครับพระปัญญาของพระเจ้าเป็นขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าพี่น้องครับแฝงไว้ในนะฮะพระวจนะของพระเจ้านั้นบุคคลที่สนใจในพระวจนะจะพบของดีชัดเจนไหมครับพี่น้องแม้แต่นะครับพระธรรมสุดีพูดว่านะพระธรรมพระเจ้านะครับมีค่ายิ่งกว่าทองคำเป็นพันๆแท่งนั่นหมายความว่าถ้อยคำพระเจ้าเป็นนะครับเป็นความรู้เป็นความเข้าใจที่พระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์สอนและหนุนใจเราทั้งหลายพี่น้องครับด้วยนี้ถ้าเรามีความยำเกรงต่อพระเจ้าพี่น้องครับและแสวงหาความรู้ของพระเจ้าผ่านพระวจนะพระองค์ในแต่ละวันนั้นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเห็นไหมในข้อที่ห้าข้อที่หกก็บอกว่า นั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้านะความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาและความรู้ทั้งปวงเมื่อเรายำเกรงพระเจ้าบอกว่ายำเกรงพระเจ้าแต่ไม่อ่านพระคัมภีร์เลยพี่น้องครับไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพระวจนะพระเจ้าเลยในแต่ละวันแล้วบอกว่าเรายำเกรงพระเจ้าก็คงจะยากด้วยนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับเมื่อเราเมื่อเราอ่านเราศึกษาพระคำพระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าช่วยขยายความคิดประทานความเข้าใจนั่นแหละครับเราจึงเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าอย่างแท้จริงคือเราพึ่งพาพระเจ้าเราขอพระเจ้านำเราแต่ละวันผ่านพระวจนะของพระองค์พี่น้องครับเพราะพระเจ้าประทานปัญญาความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ชัดเจนนะครับเหมือนที่พระเยซูคริสต์ก็ตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่บอกว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระเจ้าทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นทุกคำตั้งแต่บรรทัดแรกคำแรกปฐมกาลจนถึงคำสุดท้ายในพระธรรมวิวรณ์อ่านทุกคำ อย่าให้ตกหล่นแม้แต่คำเดียวพี่น้องครับพระเจ้าให้ความสำคัญสูงมากเกี่ยวข้องกับ บรรดาพระโอวาทของพระองค์ทุกข้อทุกตอนที่บันทึกไว้พี่น้องครับไม่ผิดพลาดแน่นอนพระคัมภีร์ทุกตอนพิสูจน์และเป็นความจริงไม่พอยังฟื้นฟูจิตวิญญาณอีกด้วยนี่แหละครับสิ่งที่ล้ำค่าพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้สำแดงความยำเกรงพระเจ้าแสวงหาปัญญาความรู้ของพระเจ้าและนำมาประยุกต์ใช้ให้ถูกต้องชัดเจนพี่น้องครับเพื่อดำเนินเพื่อเราสามารถดำเนินชีวิตเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าและคนอีกมากมายได้เห็นพระเจ้าในชีวิตของเราเราควรสะท้อนพระสิริพระเจ้าสะท้อนถึงพระลักษณะพระเยซูคริสต์ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันและผมเชื่อครับว่าถ้าเราไม่ดับพระวิญญาณการสะท้อนนะพระลักษณะพระเยซูคริสต์เกิดขึ้นแน่นอนพี่น้องครับหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับผ่านพระคำพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่สองวันนี้ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะฮะกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่พี่น้องครับในตอนต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ